เอ้ยถ่ายยัง
สบายดีพี่น้องว่าสมมุติทุกคนมาส่งสวรรค์มาเบิ่งเนี่ย มาเบิ่งเจ้าขาวแม่เนาะลูกพี่ก็ลูกพี่สั่งการว่าให้นอนสิพา อันสิพาซั่นน่ะหยอกหมาตรงเนี้ยน่ะ พี่น้องเบิ่งมันเนาะ เหยียดขาขี้คร้าน ขี้คร้านคักเนาะ ก็อยากเฮ็ดอย่างงี้
แกงแล้วแต่ว่ายังไม่ทันหมดเลยยังไม่แกงอีกตั้งจัก2
พอใจ
โลกว่า
ปอกนี่
มายิ้ม
ปอกไว้นี่ไงแกงแล้ว
ถ่าย
บอกเลย
เฮ้ย
แกงแล้วหรือยัง
ถ่ายมายิ้มเออมายิ้ม
แต่ว่านี่แกงแต่หมูสับแล้วหมูหัวไม่สับยังไม่แกงเลย
มายิ้มมายิ้ม
หมายิ้มเจ้าก็จะเฮ็ดหลายพ่อใหญ่
มายิ้มก็มายิ้ม
ดูหมายิ้มพี่น้องหมายิ้มเอามือดึงเอาซั่นเนาะเอาเดี๋ยวปล่อยมัน
มายิ้มก็
ขาวเอานอนดีๆเด้อเอานอนดีๆจับขามันขึ้นดูผ่าท้อง
เอาหาท้องเอ้ยนอนดีๆหาหงายท้องหาหงายท้องเออ
<laughs> เคยจะได้กะเฮ็ดมันน้องเงิดหลาย
หาท้องหงายเออหงายไว้
อิจฉากันดีดีเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าอันหยอกตัวนั้นตัวนี้ก็สิล้มสิตายเขาพี่น้อง
นอนหงายไว้
เอาขาก็หงายขึ้นอีกดูหงายขึ้นดีๆหงายไปทางนั้นหงายไปทางนั้นเอาจับขาหงายไปซะหงายไป
หงายมาทางนี้ หงายมาที่ผาทองที่ผาทองทำบลูนี่
<laughs> ต้องสับปะรุ อย่างมึนพี่น้องเอ้ย
ทองทำบลูนี่
กัดเบิดของนั่นกัดเบิด คาบไปกัดรองเท้าก็คาบไปบ่รองเท้านั่นบ่ได้คาบไปกัดคาบไปเสื่องไว้ มันใส่ว่านี่ไปบ่บอกไปอันบ่บอกระวัง
หยุดกินเหล้าถึงยังมึงนี่เราทุกวัน
ก็หยุดกินนั่นแหละบอกแกเด้ง จะใกล้สิไปเดินกินว่างี้วะ
อยู่
เออเนาะ
นิดๆหน่อย
<laughs> จะใกล้สิเดินกินมาแต่ถ้าก็หยุดแล้ววะอันน่ะ
เอาท้ายคู่ท้ายคู่ที่
เอามาใส่
อ้าว พอได้แกงมากินอยู่เดี๋ยวค่อยไปแกงใหม่
เออ